ฟีลิปปีบทที่4ข้อ6ถึงข้อ7บอกว่าอย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลยแต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการอ้อนวอนพร้อมกับการขอบพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะปกป้องความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ไม่ว่าท่านจะเดินด้วยความเชื่อมานานเท่าไหร่ก็ตามท่านไม่มาถึงจุดในชีวิตที่ความคิดในแง่ลบความท้อถอยจะไม่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเจ้าไม่มีทางที่จะมีสุขภาพดีหรอกเจ้าไม่มีทางที่จะจ่ายค่าผ่อนบ้านหมดเจ้าไม่มีทางที่จะได้เห็นความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมาเพราะเครื่องมือหลักของศัตรูก็คือการล่อลวงและการโกหกความคิดของท่านคือเป้าหมายของมันถ้ามันสามารถควบคุมความคิดของท่านได้มันก็สามารถควบคุมชีวิตของท่านได้ท่านไม่สามารถหยุดไม่ให้ความคิดแง่ลบเข้ามาได้แต่ท่านไม่จำเป็นจะต้องคิดใคร่ครวญถึงมัน นี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์สอนให้เราปกป้องหัวใจของเราเราต้องควบคุมว่าไม่ให้ความคิดแง่ลบเข้ามาถ้าความคิดแง่ลบแบบท้อแท้นำมาซึ่งความกังวลใจและความกลัวอย่าให้มันเข้ามาในใจอย่าจดจ่ออยู่กับมันบ่อยครั้งที่เรายอมให้ความคิดแง่ลบเหล่านั้นเข้ามาและดำเนินชีวิตอยู่ในความกังวลใจและท้อแท้ใจและเศร้าใจดังนั้นท่านควรที่จะให้ความสนใจสำรวจว่าสิ่งที่ท่านกำลังจดจ่ออยู่คืออะไรถามตัวท่านเองว่าความคิดเหล่านี้มาจากไหน ถ้ามันไม่ใช่ความคิดในแง่บวกมีความหวังหนุนใจแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่เป็นความคิดที่ศัตรูกำลังพยายามจะเพาะเมล็ดพันธุ์ในแง่ลบขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะช่วยเราปิดประตูไม่ให้ความคิดแง่ลบเข้ามาในชีวิตของเราในนามพระเยซูเอเมน